สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ เกาะเวียงนะครับ เกาะเวียงตอนนี้ตรงนี้จะเป็นบริเวณหาดชายหาดนะฮะมันจะมีเป็นเกาะที่มีชายหาดนะครับ ชื่อเกาะตาตีนะครับเกาะตาตีนี้เป็นชื่อของคนนะครับ ซึ่งเป็นคนพื้นที่นะครับตาตีนี่เป็นคน อยู่ละแวกบ้านเกาะเตียบบ้านทำทงแถวนี้ครับ แกก็มาปลูกมะพร้าวปลูกอะไรไว้นะครับ ปลูกต้นมะพร้าวปลูก มาถางอะไรแถวนี้ครับก็คือ แต่ว่าก็ยังเป็นที่ของสาธารณประโยชน์อยู่ดีนะครับ แต่แกก็มาบุกเบิกฮะก็เลยมีคนเริ่มเข้ามาเที่ยวครับตอนนี้ครับ ตาตีนี่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับทุกวันนี้นะครับก็ยัง เป็นชื่อของแกนะฮะเขาก็เลยเรียก ชื่อว่าหาดตาตีนะครับ เอ๊ะทำไมอันนี้ ข้าวนี้ไม่มีผัดกะเพรา มันจะมีเรือเข้ามานะฮะ นี่มีเป็นที่เล่นน้ำนะครับของกรีนเขาทำเอาไว้นะฮะกรีนก็คือพวก เป็นกรีนเป็นนำเที่ยว ท้องถิ่นนะครับนำเที่ยวแบบอนุรักษ์นะฮะก็คือเขาจะเป็นคนมาบุกเบิกฮะรุ่นแรกๆเลยนะครับ ก็SunitJoก็ เพิ่งจะมาเหมือนกันนะครับ ช่วง นี้เกาะทะลุมันไปไม่ได้นะครับก็เลยพาหันกันพามาเที่ยวทางด้านนี้นะครับเป็นจะบางเกาะนะฮะก็สามารถเล่นน้ำได้แล้วก็ ไปดูธนาคารปูอะไรพวกนั้นนะครับ ไปดูพวก กระชังปลาอะไรพวกนั้นฮะแล้วก็ถ่ายรูปวิวสวยครับที่นี่นะ แล้วก็จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ว่าพาเขามาเที่ยวกันนะครับ จะสังเกตเห็นเรือจะเริ่มเข้ามานะฮะ ทางนู้น ครับ โอ้ยข้าวกล่องข้าวอะไรเอ่ย กะเพรานะ กินจะน่าจะเป็นผัดกะเพราไปแล้วครับ มีอะไรมีน้ำปลานะ นี่เป็นการกินข้าวบนเกาะนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ มีแตงกวาอันนึง ที่นี่กินเสร็จแล้วก็ต้องเอาของกลับนะครับ กล่องโฟมอะไรทิ้งไว้ไม่ได้นะครับต้องกลับหมดเลยนะฮะเป็นเกาะที่เขาอนุรักษ์นะฮะก็ยังไม่เปิดเที่ยวไปทางการเลยสักเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนทางเกาะทะลุนะฮะ ก็เวลาเข้ากล่องเขาจะทำแบบนี้ครับใส่ถุงมานะฮะ นี่ใส่ถุงนะครับ ผัดกะเพรา ข้าวหมู กินง่ายๆครับเวลามาเกาะนะ เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเก็บ โอ้ยเผ็ดมากเลย ตรงนี้เป็นแพไม้ไผ่นะครับก็ขึ้นไปนั่ง เล่นได้นะครับนั่งห้อยขาได้ ไปดูกองขยะแล้วนะกองโฟมอ่ะดูหน่อย
เข้ารถแล้ว
มันก็ข้าวหลายกล่องเลยถือมา มันเกาะกันนะครับ ก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับเพื่อนๆก็มาเที่ยวได้นะถ้าใครไม่เคยมานะครับ ก็ติดต่อผ่านแต่ที่มารีสอร์ทมาได้ครับ อ๋อสวัสดีสวัสดี อ๋อได้ เฮ้ยบอ เป็น ได้ โอเค ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ